สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เวลาตีห้าแล้วนะคะป้าหัวมาลาดเนี่ย ตีห้าแล้วหมอลำเตยลาแล้วแล้ว หมอลำเตยลาเสร็จแล้วแจ็คกี้ค่ะ ล้างหน้าล้างตาแล้วนะคะพี่น้อง อ่า ล้างหน้าแล้วได้กินอหย่างหอมหอม สิพาพี่น้องไปซองขั้วเมรัด เมรัดเฮ็ดอหย่างแต่เช้าแท้ข่อยเลยหิวเข่าวข่อยหอมห่วยห่วยอยู่ สิพาพี่น้องไปเบิ้งนะคะ วันนี้ทำการแสดงอยู่โคราช แล้วเช้านี้เดินทางกันต่อไปที่บ้านอีลำนะคะ จอดจอดพี่น้อง เฮ็ดหยังแม่ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ เฮ็ดหยังคือกลมๆเงยๆอยู่แท้
โอ้ยเฮ็ดอันนี้กินห่อเขาให้ลูกเต้าเด้าได้
โอ้เฮ็ดแล้วกินห่อไอ้อัน คอนวอยติ
จ้า
ได้หยังจ้ามื้อนี้
อันนี้ได้ทอดไก่
ทอดไก่
ทอดหนังไก่ทอดเนื้อไก่จ้า
เอาตอนนั้นไปใส่ก็ได้มีต่าง
นี่เดี๋ยวตอนนั้น
โอ้อันนี้ไก่อหย่างนี่ เขาเอิ้น
ไก่ป๊อป
ไก่ป๊อป
ค่ะ
โอ้ไก่ป๊อปที่เขาเจ้าทอดขายนั่น
แมนค่ะ
โอ้คืออันแม่รัด
มันจะมีมันจะมีหนังไก่มันก็มันมีหนังไก่มีเนื้อไก่
อ๋อ
อันนี้เป็นเนื้อไก่
ตื่นแต่เหิงนี่
ถ้าตีสาม
ป๊าดตื่นแต่ตีสาม
ตั้งนาฬิกาไว้ตีสาม
เพื่อที่สิมาเฮ็ดห่อข้าวให้ลูกๆคอนวอย
มันหนึ่งลุกขึ้นมาหนึ่งเขา
ทอดใส่หม้อหมูเจ้าเคยเห็นเอาไก่ไก่อหย่างว่าแต่ใส่นั่นมันคือสุกแล้ว
มันสุกแล้วแต่ว่าก็อุ่นอีกสักเกิน
อุ่นนี่คือการทอดเอา
จ้า
พี่น้องไก่มือสอง
ไก่มือสองไก่โลมาจากหัน
บ่แม่นไก่สวนกวางเลย โอตี้
อืม
เอาแสดงว่าเพิ่นบ่กินแล้วมันจะจังเอาว่าพี่
แม่น
โอ
ไก่เขาเจ้าโลมาจากพุ่น
้ แม่รัดนี่คือตื่นมา แล้วก็มานึ่งข้าวนี่พี่น้องเบิ่งข้าวนี่ถังข้าวเด้นี่
เวลาที่ตั้งนาฬิกาไว้ตีสามเพื่อที่จะลุกขึ้นมาหนึ่งเขา
คุณน่ะ โอ้ทุกมื้อแม่นบ่แม่
ล้างของเก็บของ
ข้าวใหม่เด้นี่พี่น้องข้าวใหม่นะคะข้าวงามๆเลยนี่ ห้อยเกียร์กระแซบหนึ่งฮ้อนๆแจ็คกี้กินไปแล้วรอบนึง แม่รัดนี่สิตื่นขึ้นมาตีสาม ตั้งนาฬิกาปลุกขึ้นมาเพื่อที่สิมานึ่งข้าว
มาหนึ่งเขามาเก็บของมาเมียนของ
นึ่งข้าวเก็บของเมียนของเมียนครัว
เดินทางไปต่อ
ก็เดินทางต่อแม่รัดก็ต้องแล่นนำก้นคอนวอยตลอด
จ้า เก็บแล้วก่อนหมู่แต่ว่าก็ออกรุ่นหมู่เพราะว่าต้อง ถารอเบิ่งว่าเด็กน้อยลืมอีหยังบ่
เออ
มันอีหยังอีหยังบ่สถานที่เฮา
อืม
ดีบ่
จ้าจานบ่นั่นน่ะนี่ว่าติ
จ้า ค่ะ
ปาดพี่น่ะหอมหอมเตะดังฮวนๆไปหาอยู่พุ่นเนาะ มึงเนี่ยพี่น้องบ่อยหอมจังไหนพวกนี้ หนังไก่แหมโอ้ย
อันนี้เนื้อไก่อันนี้หนังไก่
โอ้เนื้อไก่อันนั้นหนังไก่คือเขาฮ้อนๆอันนี้ปลาดาวเดี๋ยวนี้
อันนี้ปลาอันนี้ปลาไม่ใช่แตน
ปลาไม่ใช่แตนเอาไม่ใช่แตนอัน
อันเพิ่นทอดมาฝากมาให้หัวหน้าเมื่อวานนี่ก็ยังว่าโลมาจาก
อืม โอ้
ก็บ่แม่นโลเพิ่นก็เลยแบ่งออกมา
นี่แหละพี่น้อง คือกิจวัตรตอนเช้าของแม่รัฐ ก็คือทำหน้าที่นะคะ บ่ได้สุขสำบายเด้อพี่น้อง คือลูกเต้าเดาดาก็ต้องได้อิ่ม
เนียน
กันมาเล่นนะลางเที่ยก็จักเขาจะไปซื้อของไผเนาะ
ค่ะ
จักสิไปซื้อสิ่งซื้อของซื้อแนวอยากแนวกินไสยามมื้อเช้า
เพราะว่าหาลางหม้องมันก็บ่มีขายอีหลี
กองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้อง มีหยังก็เฮ็ดให้สู่ลูกสู่เต้ากิน มื้อนี้ก็ได้ ทอดไก่นี่ล่ะคือพี่น้องเห็นนี่ล่ะ ทอดไก่ ทอดไก่สวนกวาง
ไปสวนกวาง
ทอดใส่หม้อเด้พี่น้องบ่มีกระทะเด้ กระทะมันบ่ร้อนทันใจ
ราคามันมันใบใหญ่มันนานฮ้อนมันฮ้อนบ่ทันใจ
อืม หม้อนี่หนึ่งมันก็บางเนาะ
หมอจวดเอาบาดเดียว สร้างเพิ่นแหน่ แล้วมีสีแล้วไปสร้างใจ
อ้ายกินข้าวบ่ล่ะแม่ อ้ายกินข้าวบ่ ได้หยัง แม่ อันบ่เกี่ยวกับข่อยเด้อพี่น้องไฟดับ ได้หยังให้อ้ายกิน อาจจะพาพี่น้องมาเบิ่ง อาหารเช้าของหัวหน้า ตอนเช้า ต้มไข่ ต้มไข่กับน้ำปลาตินี่ โอ้ย อยู่ง่ายกินง่ายบ่หัวหน้าหมู่ข่อยเจ้าว่าพี่ ข้าวฮ้อนๆต้มไก่ไว้จั่งซั้นล่ะพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวอ้ายก็ลุกมากินเนาะแม่อ้ายยังนอนอยู่ติเดี๋ยวนี้ นอนเดี๋ยวก็ลุกมากินเพราะว่าเราสิได้มาลาหานพระนะคะอำลาพาจากพี่น้องพ้อกันมื้อนี้อยู่ที่บ้านอีลำนะคะ ดูคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แจ๊คกี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย